อืม เหรอ เออหนุนจักรจีใช่ไหมหนุนจักรจี เอออืม มันฟัดตรงไหนเลย อย่างเงี้ยเหรอ อืมขาแขนนะ ยิ้มได้ไหม อืม จะฟัดคอ ฟัดคอไหม ฟัดคอได้ไหม อืม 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 หนูจักรจีไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะไม่ให้ฟัดแล้วค่ะอย่างเงี้ยเหรอ ยังไง อืม เอาจมูกชนกันแบบเอสกิโม อือหือลูกคอ
เอ้ยก็คือเอ้ยก็คือ
กาวชั้น เอาจมูกชนกันได้ไหมแบบเอสกิโมได้ไหมเป็นการสวัสดีอ่ะ
อ่ะทักทายกันค่ะ
เนี่ย อย่างเงี้ย
<laughs>
ได้ไหม
แต่ต้องกับคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นนะ
อืมก็เรียนไม่ได้หรอก
<laughs>
อืม
ห่วงไหมห่วงลูกสาวไหม
หวง อืม อืมค่ะ อืมเบื่อยังโดนฟัดเนี่ยเบื่อยัง
<laughs> แสนดีชอบชอบให้พ่อฟัด
อืม อืม
แต่ดูสิแสนดีมีรูจมูกแบบมิกกี้เมาส์ไหมคะ
เนาะ มิกกี้เมาส์
โอ้รูจมูกแบบมิกกี้เมาส์แบบพี่พิมถามีขี้มูกด้วย <laughs> โอ้ยมีหนอนน้อยอยู่ข้างในล่ะคะ ดึง
หันไปทางนี้ก็เสร็จแล้วที่
อุ้ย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 
หันไปทางนี้ก็เสร็จแล้วที่
ฟ้องเหรอฟ้องเหรออุ้ยจะกระจีไหมคะ อู้ <laughs> หน้าแบบไม่ต่อสู้ ไม่ขัดขืน <laughs> ฮะ
อืม
ตาเอ๋ ตาเอ๋ <laughs>